จริงๆเป็นหลักนะครับ ก็เลย ประสานกับเรามานะครับให้มาช่วยกันทำกระบวนการนะครับ กระบวนการของเราเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับว่ากระบวนการของเราเนี่ยคือการคล้ายๆกับสภาประชาชนย่อยๆนะครับเราจะเข้าไปนั่งพูดคุยนะครับในแต่ละประเด็นแต่ละประเด็นนะครับร้อยเรียงไปกับ ประเด็นที่ทางกปปส.เนี่ยครับต้องการ จะปฏิรูปนะครับ ซึ่งการพูดคุยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะของ การรับฟังความคิดเห็นของทุกคนนะครับแล้วก็เอามติของกลุ่มที่ประชุมสภาเล็กๆของเราเนี่ยสภาประชาชนเล็กๆของเราเนี่ย เป็นมติเพื่อจะนำเสนอต่อไปนะครับ ให้เป็นแนวทางในการปฏิรูปประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ย เสียงเล็กๆของเราครับทุกเสียงก็จะส่งต่อให้กับนักวิชาการก็ดีให้กับนักการเมืองก็ดีเพื่อเอาไป เป็นตัวแปรในการ คิดหรือออกแบบกลไกการปฏิรูปขึ้นมานะครับ คราวนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนนะครับได้ดูวิดีทัศน์สั้นๆนะครับเกี่ยวกับ เสียงสะท้อนของประชาชนกลุ่มหนึ่งที่เรา ไปเก็บรวบรวมมานะครับ เราจะเห็นความสดของเขาความรู้สึก ต้องการการปฏิรูปในหัวใจของเขาจากแววตาที่เขาออกมานะครับอย่างนั้นรบกวนขอวิดีทัศน์นิดนึงครับ
ใช่ไหมคะเอารณรงค์ว่าใช้รถคันเดียวกัน แต่รัฐบาลบอกว่า รถยนต์คันแรก และน้ำมันตรงไหนถนนที่ไหนวิ่งใช่ไหมคะบ้านหลังแรกจริงๆคุณต้องให้เรือลำแรกก่อนตั้งแต่น้ำท่วมไม่ใช่ให้บ้านหลังแรกบ้านหลังแรกมันจมน้ำไปแล้ว
การเมืองเนี่ย เราได้ระบบการ บริหารจัดการที่ไม่ดีคือคนไม่ดี นะเข้ามาบริหารประเทศชาติ ไม่มีความซื่อตรงซื่อสัตย์ต่อประเทศชาติและประชาชน จึงเป็นระบบการโกงกิน แค่ผมความนึกคิดของผม อยากให้ปฏิรูป
ที่ว่าขายเสียงไปอ่ะขายคนละ500คนละพันเนี่ยคนเดียวเนี่ยมาซื้อประเทศชาติคืนตก2-3 หมื่นยังซื้อประเทศชาติคืนไม่ได้เลยเนี่ย แล้วคนที่ขายเสียงอ่ะ คนที่จะขายเสียงต่อไปอ่ะคิดดูด้วยว่าประเทศเราจะล่มจมขนาดไหนถ้าพวกเขาได้เข้ามาอยู่ในประเทศอีก
ไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนว่าเก่งแสนเก่งถ้าก็ทำไม่ได้ซื้อของแล้วมาเก็บ ถ้าเป็นพ่อค้าทั่วไปก็ไม่ถึง2 ปีแค่3 เดือนเขาเจ๊งแล้ว เลยตอนนี้รัฐบาลนี่ดึงเที่ยวกู้เงินเข้าไปสู่ธนาคาร
มันเคยหันดูจนรากหญ้าบ้างไหมถามนี้ แล้วของบริโภคทุกอย่างขึ้นหมดไม่มาม่าไข่ทุกอย่างถามจะอยู่ได้ไหมค่าครองชีพวันเท่าไหร่ ถูกไหมค่าแรงงานวัน300ขึ้นมาทำไมขึ้นมา10 กว่าวันแล้วมันขึ้นมาภาษีตามมาทุกส่วน
ออกแนวอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่ happy ไม่เกี่ยวกับกำนันเขานะว่าเขาปฏิรูปเลยแล้วพี่ส่วนใหญ่พี่ไปสัมภาษณ์
เรื่องแรกผมคิดว่าเป็นเรื่องของข้าราชการ นะจะต้องปฏิรูปกันทุกระบบ คือตั้งแต่ ตำรวจทหารข้าราชการทุกกระทรวง นะ
ก็ขอให้ดูแลประชาชน ให้ทั่วถึงอย่าเลือกปฏิบัติ ไม่ว่าทุกภาคต้องเหมือนกันหมด
แล้วก็องค์กรเกี่ยวกับปฏิรูปพลังงานคือน้ำมัน อยากให้เข้ามาเป็นของรัฐประชาชน
แล้วสำคัญก็คือเรื่องการจำนำข้าวครับ ก็คือเห็นใจเห็นใจชาวนา
ครับต้นที่สุดคือคอร์รัปชัน
ต่างกฎเกณฑ์อะไรขึ้นมาไม่เพื่อให้ มันมีการตรวจสอบที่ชัดเจนแหละ ลดอำนาจข้าราชการลงให้ประชาชนเข้าไปตรวจสอบได้ตรงนี้ก็น่าจะมีผลกับประเทศแล้วครับ
คอร์รัปชันก็ขอให้มี กฎหมายที่เข้มงวดเขาจะได้ไม่กล้าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ
นี่คุณจะให้อะไรก็แล้วแต่เป็นนโยบายที่จะขายความคิดของคุณให้เขาเลือกคุณอ่ะคุณมองจริงๆว่ามันผลประโยชน์จริงๆความเดือดร้อนมันถึงกันหรือเปล่า
คุณหาเสียงไว้แล้วประกาศนโยบายทำได้คุณต้องมี กฎหมายข้อไหนว่าไป
เมื่อเราได้ปตทขึ้นมามันก็จะลงมาเลยคือนี่หัวใจตัวหัวใจ ตัวหัวใจอ่ะถ้าว่าปตทปุ๊บ ของใช้ของพวกนี้จะลงอ่ะของบริโภครายวันเนี่ย
ทุกคนมีงานทำรายได้ดีเขาก็จ้างเรา
ทั้งระบบแหละเรื่องคุณภาพผลศักยภาพ แล้วก็คุณธรรมจริยธรรมต่างๆพวกนี้
ก็ปฏิรูปการศึกษาไทย
ก็ระบบการศึกษาครับอย่างแรกเลยครับ
ปฏิรูปแบบกระจายอำนาจ ให้ผู้ว่าการการเลือกตั้งเนี่ยมันดีเพราะชุมชนนั้นก็โอเคเขาเลือกเขาเองจังหวัดเขาเลือกของเขาเองเขาต้องการคนของเขาเองเพื่อพัฒนาจังหวัดเขา
ผู้นำในการปฏิรูปแต่ความจริงตัวเราเองนั่นแหละ เป็นส่วนสำคัญที่สุด ที่จะต้อง คิดว่านำแต่ละคนเนี่ยนำตัวเอง เพื่อปฏิรูป ทุกอย่างในสังคมเนี่ยและหลังจากนั้นมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในระยะยาวผมคิดว่าสำคัญที่สุดครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ นี่ครับเห็นไหมครับเสียงสะท้อนของทุกคนนะครับประชาชนทั่วไปเราก็ได้ออกมาสะท้อนให้กับผู้มีอำนาจฟังนะครับ ว่าเขาคิดอย่างไรนะครับ คราวนี้เนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับถึงประเด็นของการ ทำงานนะครับให้กับทางเวทีปฏิรูปของกปปส.นะครับเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยเรามีการจัดเวทีปฏิรูปเรื่องนะครับ คอร์รัปชันนะครับคอร์รัปชันแล้วมุมมองเรามาดูกันนิดหนึ่งนะครับว่า ประชาชนที่สนใจการปฏิรูปแล้วเข้าไปลงขันความคิดกับเราเนี่ยครับเขาสะท้อนออกมาว่าอย่างไรบ้างนะครับเกี่ยวกับประเด็นของคอร์รัปชันเขามีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรบ้างนะครับ โดยเบื้องต้นคือ เราจะแบ่งนะครับเป็นหมวดหมู่นะครับของแนวความคิดของการปฏิรูปคอร์รัปชันเนี่ยได้5กลุ่มหมวดหมู่นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าไล่เรียงไปทีละกลุ่มนะครับ อย่างคร่าวๆนะครับมันจะมีเรื่องของกระบวนการยุติธรรมนะครับกลุ่มคนที่เข้ามาร่วมวงเสวนากับเราเนี่ยเมื่อวันพุธเนี่ยจะมีประมาณทั้ง50คนนะครับแบ่งเป็นวง วงละประมาณ15กลุ่ม4วงนะครับไอ้15คน4วงนะครับ ในการนำเสนอของประชาชนนะครับโดยภาพรวมเนี่ยเราก็คัดย่อมาเป็นประเด็นนะครับเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมเนี่ย ประชาชนก็จะเสนอว่ามันควรจะเพิ่มกฎหมายให้รุนแรงนะครับ เพิ่มโทษอย่างสมมติว่า โกงเลือกตั้งเนี่ยก็ไม่ให้เลือกตั้งอีกตลอดชีวิตนะครับพร้อมทั้งปรับเงินค่าเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วประเด็นถัดไปนะครับก็จะมีประเด็นปลีกย่อยอื่นอีกเยอะแยะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่ารวมๆให้ฟังนะครับประเด็นที่2ก็คือประเด็นของนักการเมืองและอำนาจนะครับ อำนาจของนักการเมืองเนี่ยประชาชนเนี่ยมองว่า ตอนนี้เนี่ยมันเยอะมากนะครับสภาของสภาสสครับ เขาก็มองว่าอำนาจของสภา บริหารกลุ่มบริหารนะครับเยอะเกินไปเพราะว่ามีสิทธิ์เขียนกฎหมายได้ด้วยนะครับแล้วก็กฎหมายเนี่ยไปฟอกผิด ตัวเองฟอกผิดพวกพ้องตัวเองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ประชาชนก็จะเสนอมาว่าให้ ลดอำนาจ นิติบัญญัติลงไปนะครับโดยเอาอำนาจนิติบัญญัติให้ใครก็คือให้สภาประชาชนให้ประชาชนเนี่ยเป็นคนพิจารณากฎหมายด้วยตัวเขาเองนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับสภาประชาชนเนี่ยที่มุมมองของประชาชนเนี่ยครับเขาคิดว่ายังไง นะครับจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ต่อไปก็คือระบบราชการนะครับก็มีผู้เสนอนะฮะมาว่า ควรจะ มีการตรวจสอบได้โดยประชาชนทุกอย่างควรจะเปิดโปร่งใสนะครับโครงการ ทางราชการเนี่ยจะทำอะไรโครงการเนี่ยต้องแจ้งกับประชาชนให้เข้าใจ งบประมาณ ต้องสามารถแจกแจงได้ให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าไปสืบค้นตรวจสอบได้ตลอดเวลานะครับ ถ้าราชการเนี่ย เข้ามาเนี่ยครับก็ควรจะมีการแจ้งบัญชีทรัพย์สินแล้วก็มีการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินเป็นระยะระยะนะครับ ในที่นี้เขาเสนอว่าไม่ต่ำกว่า2 ปีหรือ1 ปีต่อ1 ครั้งนะครับ ถ้าราชการคนไหนทำผิดเนี่ยก็จะให้ลงโทษมากกว่าประชาชนปกตินะครับ ตั้งแต่2 ถึง 50 เท่าเลยนะครับถ้าติดคุก2 ปีก็ ราชการทำผิดก็ติดคุก100 ปีครับ สำหรับด้านการศึกษาเนี่ย ประชาชนให้ความสำคัญมากเพราะการศึกษาเนี่ย หลายๆคนมองว่าเป็นรากเหง้าของปัญหานะครับ คน ที่ไม่ดีเนี่ยเพราะว่าไม่มีการศึกษาหรือการศึกษาเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จเพราะสอนได้เพียงเพื่อเอาปริญญาแต่ไม่ได้สอนเพื่อการเปลี่ยนแปลงในจิตใจของเขานะครับ ประชาชนก็เลยสะท้อนออกมาว่าอยากให้ปรับปรุงเรื่องการศึกษาเนี่ยครับ ให้มีการศึกษาหรือการสอนเนี่ยเรื่องศีลธรรมเรื่องจริยธรรมเรื่องสิทธิและหน้าที่พลเมืองที่ดีให้เขาด้วย นะครับเพราะหลายๆคนเนี่ยประชาชนหลายๆคนที่ ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนี่ยเพราะเขาไม่รู้สิทธิ์ว่าจริงๆเขาเนี่ยเป็นประชาชนที่มีสิทธิ์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าการศึกษาแล้วพัฒนาและสอนเรื่องสิทธิ์ของเขาเนี่ยครับเขาก็จะรู้สึกว่าเนี่ยคือสิทธิ์ของเขาเขาก็ต้องปกป้องและในขณะเดียวกันเขาก็จะไม่ไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นนะครับ ทั้งนี้นะครับก็การศึกษาก็ ต้องสร้างคนให้มีธรรมในหัวใจด้วยนะครับ อีกประเด็นหนึ่งคือด้านสังคมด้านสังคมก็ ที่สะท้อนออกมาจริงๆก็คือว่า ทำอย่างไรให้สังคมนะครับ ตื่นตัวเรื่อง จริยธรรมคุณธรรมนะครับ ใครทำผิดเนี่ย เราจะต้อง มีบท ลงโทษเขานะครับ มีการประณามหรือมี ผลอะไรออกมาบางอย่างนะครับเพื่อให้เขารู้ตัวว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ถูกนะครับ มีการเสนอให้ มีการจัดกระบวนการลงไปในชุมชนในสังคมเพื่อให้ความรู้เพื่อปฏิรูปคนก่อนในสังคมนะครับ ให้คนเนี่ยมีศีลธรรม มีจิตอาสามีใจ ที่รัก การพัฒนาประเทศรักประเทศนะครับรักการปกป้องประเทศรักการปกป้องสิทธิ์ของตัวเองและสิทธิ์ของผู้อื่นนะครับ ภาคประชาสังคม อีกข้อหนึ่งคือภาคประชาสังคมเนี่ยครับ ประชาชนก็สะท้อนออกมาว่าองค์กรภาคประชาสังคมเนี่ยควรจะเข้มแข็งกว่านี้นะครับอย่างเช่นเขาเสนอ เรื่อง สภาประชาชนขึ้นมานะครับ โดยสภาประชาชนเนี่ยก็จะเป็นเงื่อนไขเป็นตัวแปรที่จะไปสร้างเงื่อนไขการตรวจสอบการทำงานของ ภาครัฐนะครับ หรือ3เสาหลักของประเทศเลยก็ได้นะครับอย่างเช่น ตามเรียนเสนอว่า ประชาชนเนี่ยสภาประชาชนมีสิทธิ์ฟ้องร้องเพราะถ้าเจ้าหน้าที่รัฐไม่ทำการฟ้องร้องให้ประชาชน เนื่องจาก มีการ รู้กันนะครับ มีการรักษาอำนาจซึ่งกันและกันก็ให้ประชาชนเนี่ยมีสิทธิ์ฟ้องร้องได้นะครับด้วยผ่านสภาประชาชนและสภาประชาชนก็เป็นผู้ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลการทำงานของราชการการทำงานของตำรวจ นะครับการทำงานของระบบการยุติธรรมนะครับ ข้อสุดท้ายก็คือเรื่องสื่อนะครับ ทางประชาชนเนี่ยก็ฝากไว้ว่าเรื่องสื่อนะครับเขาอยากให้ สื่อนะครับเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนจริงๆนะครับสะท้อนภาพ ใครผิดก็ต้องว่าไปตามผิดถูกก็ต้องว่าไปตามถูกนะครับไม่บิดเบือนสื่อนะครับแล้วก็มีบทลงโทษของสื่อด้วยที่เขาเสนอมาคือว่าสื่อไหนเนี่ยที่เขาจับได้ว่าสื่อเนี่ย เสนอความเป็นเท็จขึ้นมาสื่อนั้นต้องโดน ลงโทษอย่างแรงอย่างแรงกว่าประชาชนทั่วไป นะครับเพราะสร้างผลกระทบ ได้มากกว่าประชาชนทั่วไป นะครับ สำหรับภาพรวมก็จะมีประมาณ แบบนี้นะครับแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยเราจะมีการสรุปเพื่อเอาข้อมูลต่างๆนะครับให้กับกลุ่มองค์กรหน่วยงาน ทุกกลุ่มที่ต้องการข้อมูลเอาไปเพื่อไปเป็นแนวทางในการออกแบบการปฏิรูปประเทศนะครับต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผม ยืนยันได้เลยว่าทุกเสียงที่เข้าไป ร่วมวงเสวนาลงขันปฏิรูปประเทศนะครับ เราจะเอาเสียงของทุกคนเนี่ยไปสะท้อนให้เห็น นะครับไปเป็นตัวแปรให้เขาได้คิดนะครับ เอาหัวใจของเราเอาเสียงของเราเอาความรู้สึกของเราเนี่ยผู้รับผลกระทบโดยตรงเนี่ย ไปเป็น ฐานในการคิดนะครับ โดยภาพรวมก็คือ จะมีการจัดเวทีอย่างนี้ครับ ทุกจันทร์พุธศุกร์นะครับตั้งแต่จันทร์ที่ผ่านมานะครับ คราวนี้เนี่ยอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับท่านใดสนใจเรื่องการปฏิรูปเนี่ยครับ เรียนเชิญเข้าไปร่วมพูดคุยกันได้นะครับ ที่อาคารศูนย์เยาวชนในสวนลุมพินีเนี่ยครับ เวลาก็ตั้งแต่ เช้าครับประมาณสัก 9 โมง 10 โมงยันบ่ายๆเย็นๆเลยนะครับ จันทร์พุธศุกร์พรุ่งนี้ก็จะมีเวทีนะครับเรื่องเกี่ยวกับการกระจายอำนาจท่านใดที่สนใจจะเข้าไปร่วมพูดคุยก็เชิญได้นะครับสำหรับผมก็ขอขอบคุณมวลมหาประชาชนผู้มีใจรักชาตินะครับและมีความเสียสละอย่างสูงสุดนะครับไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ
เอาละครับพี่น้องครับปรบมือดังๆครับ คุณอนันตโชค ศักดิ์สวัสดิ์นะครับตัวแทนกลุ่มลงขันความคิดปฏิรูปประเทศไทย